สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับ วันนี้มีมีดพกเกรดพรีเมียมนะครับ ทรงโบวี่นะครับผม มาแบ่งปันให้นะครับผมสวยมากนะครับเล่มนี้นะครับผมพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายงามๆเลยนะครับผมแบบฟอกฝ้านะครับผม ยิ่งเก่ายิ่งสวยสีสวยมากนะครับ ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับ มีตัวล็อกกระดุมอัลลอยสิงโตนะครับผม ขนาดกำลังดีนะครับเล่มนี้ 11 นิ้วนะครับผมล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะครับผม สวยแน่นอนนะครับผม ชื่อรุ่น ZF1 นะครับผมนี่ ความยาวรวม 11 นิ้วนะครับ เล่มนี้สวยมากนะครับ แข็งแรงรับประกันนะครับใบมีด 9CR นะครับผม ทนสนิมทรงสวยนะครับ 9CR ความแข็งเกือบเท่า D2 นะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ ความยาวใบมีด 6 นิ้วนะครับ ความกว้างใบมีด 1.6 นิ้วเลยนะครับ วัดจากจุดที่กว้างที่สุดนะครับ กว้างอยู่นะครับผม สันหนา 5 มิลนะครับผมปลาย slope 2.5 มิลนะครับผมเพื่อให้น้ำหนักเบานะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับผมมีกาดนะครับ กาดนี่หนาๆเลยนะครับผม กาดนี่หนาประมาณ 8 มิลนะครับ 7-8 มิลนะครับผม มันมีส่วนหนาส่วนบางนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับ เหล็ก กาดเป็นแบบสวมนะครับ ด้ามจับเป็นแบบประกบนะครับผม ยึดหมุดดาวนะครับผม2ตัวนะครับ ฝั่งละ2ตัวด้ามชิงชันนะครับผมลายสวยมากๆนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับผมสวยแน่นอนนะครับผม นี่ตรงน็อตมันอาจจะมีคราบอะไรนิดหน่อยนะครับ เช็ดออกนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ สวยคมกริบไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับผมว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผม น้ำหนักมีดเปล่าๆ3 ขีดนะครับผม พร้อมปลอก362 กรัมนะครับผม3 ขีดครึ่งกว่าๆนะครับผม สวยแน่นอนนะครับผมสินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับผม นี่ ซูมให้ดูชัดๆนะครับผม งานดีแน่นอนนะครับ เนียนกริบนะครับผมสีสวยๆเลยนะครับผม ด้ามจับลายสวยๆเลยนะครับ กาดหนาๆนะครับผมเลดแกะลายสวยๆเลยนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม800 บาทรวมส่งนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับ กับมีดสเปคแบบนี้นะครับผมแข็งแรงนะครับ ใบมีดทรงสวยนะครับ ปาดสันตั้งแต่ตรงนี้นะครับผม อย่างโหดนะครับเล่มนี้ผมบอกเลยนะครับผม ZF1 นะครับผมสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายแบบฟอกฝ้านะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ มีกล่องให้นะครับผม ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม800 บาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่ม เดี๋ยวทดสอบคมให้ดูนะครับ ลืมเลย แป๊บนึงนะครับผม คมกริบแน่นอนนะครับนี่คมไม่ต้องห่วงคมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม คมแบบว่า ของดีแน่นอนนะผมบอกเลยนะครับผมไม่ใช่ว่ามีดไอ้นี่ รู้จะพูดไงครับผม นี่ งานดีเนียนกริบนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผม สะดวกทาง LINE OA มากที่สุดนะครับถ้าโทรไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผมมีของมาแค่8เล่มนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับผมเหล็ก 94R แข็งแรงนะครับผมรับประกันให้นะครับผมงานดีเนียนกริบนะครับผม พี่ๆท่านไหนชอบทรงนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับของดีแน่นอนนะครับผมเชื่อผมนะครับผม แมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับแล้วพบ กันใหม่เล่มหน้านะครับขอบคุณพี่ๆที่ช่วยติดตามให้เป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวนำมีดสวยๆมาแบ่งให้แน่นอนนะครับสวัสดีครับ